สงบจิตเราใจสักหนึ่งนาทีนะ อ่า หายใจลึกๆ แผ่เมตตาให้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาแผ่เมตตาให้ คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ เราแผ่แผ่เมตตาให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีดวงวิญญาณ อยู่ที่บริเวณตำหนักก็ดีในสระน้ำก็ดีบนอากาศก็ดี กอไผ่ก็ดีขอขอจง ได้มา รับส่วนบุญกุศลที่เราได้เรียนนี้ให้เกิดสติปัญญา ขอจงมีแต่ความสุขความสุข แผ่เมตตาไปให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้โลกนี้มีแต่ความสันติมีแต่ความสงบ อ่ะโอมกันอีกหนึ่งครั้งหายใจลึกๆโอ ต่อไป เลขสี่ เลขสี่เลขสี่ เลขสี่รู้สึกจะไม่มีใครมีเยอะนะ เลขสี่นี่จะเป็นอะไรรูปเลยนะ สี่เหลี่ยมละ อ่าเมื่อกี้อ่า หนึ่งสองสามอ่ากาย สี่ ห้าหกเป็นจิต เจ็ดแปดเก้าวิญญาณกายจิตวิญญาณ เรามาดูสี่ใครเยอะมากเห็นแวบๆนะ โอ้สี่เยอะมากนะรอบนี้นะ หลวงพ่อก็มีสี่สองตัว อันนี้ก็สามหนึ่งสี่ สามสี่เจ็ด ลูกเสน่ห์ไม่มีสี่แต่เอามีอยู่สองสี่หกนี่ อันนี้ก็สี่ หลวงพ่อจะน่าจะเยอะนะเพราะมีสองตัวนี่ก็สี่ อันนี้สี่ทั้งบนทั้งล่างสี่เอาสองตัว โอเคเลขสี่ก็สนุกดีนะ แต่มาก็ชอบทุกตัวแต่มาก็มีสี่ตัวหนึ่ง <coughs> โอเคเลขสี่ อ่าหนึ่งอ่าหนึ่งเราไปแล้วสองไปแล้วสามไปแล้ว เออโบตุ้ยก็ย้ำอีกเอ่อตอบย้ำอีกอ่าคิดว่าเข้าใจเยอะละ ต่อไปเราไม่คุยอะไรมากอ่าเลขสี่นี่อ่าเห็นไหมขากล้องหรือว่าขาเรามีสามขานี่มั่นคงไหมไม่ค่อยมั่นคงนะอะไรมาล้มมันอันนี้ได้นะอ่าแต่ถ้าสี่เนี่ยเห็นไหมอ่า สี่นี่คืออะไร นะสี่นี่มันเริ่มอะไรนะเห็นไหมขาโต๊ะขาตั้งขาอะไรปุ๊บเนี่ยมันจะมีสี่ขา อ่าหมาแมวมีอะไรบ้างอ่ารถก็เหมือนกันสี่ล้อเห็นไหมรถสามล้อไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่แต่รถสี่ล้อนี่มั่นคงละสองล้อนี่อ่าต้องหาความ balance นะอ่าแต่สี่ล้อนี่รับรองมั่นคงไม่ล้มไม่พลิกง่ายละอ่าแปดล้อสิบแปดล้อโอ้โหนั่นก็ยิ่งมั่นคงอย่าง อ่ะอ่าเลขสี่อ่าสามหนึ่งสี่ไม่ว่าเดือนสี่เดือนมิถุนาเห็นไหมอ่าเรามาดูนะเป็นยังไงบ้างนะเลขสี่นี่เลขสี่นี่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ระยะแรกเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นขาดความมั่นใจอ่า ขาดความขาดอุ่นมันจะบางทีมันจะเลขสี่เนี่ยมันจะมีสองมาเสริมเลยนะถ้าสองบวกสองก็เป็นสี่นะขาดความมั่นใจเลขสองนี่ลังเลใช่ไหมลังเลอ่าอ่ายึกยักยึกยักแต่เลขสี่นี่ก็ขาดความมั่นใจขี้ขาดขี้กลัวอ่านะขี้ขาดอะไรก็กลัวไปหมดอ่ะมันเรียนรหัสชีวิตเนี่ยจะถูกอาจารย์หลอกหรือเปล่าเนี่ยมันเรียนรหัสชีวิตเนี่ยจะถูกอาจารย์ล้างสมองหรือเปล่าเนี่ยนะมันเรียนรหัสชีวิตเนี่ยโปรตุ้ยจะหลอกอะไรอีกไหมเนี่ย หรือว่าคิดกลัวอยู่ตอนนั้นอ่าเลขสี่นี่จะเป็นคนขี้ขาดขี้กลัวนะกลัวนู่นกลัวนี่คิดไปเองนะบางทีจะเป็นทำนองคิดลบเยอะนะอ่าติดลบเยอะคิดลบเยอะอ่าอ่าว่าดูถูกตัวเองด้วยนะบางทีขาดความมั่นใจขาดอะไร โอเคต่อไปเรามาดูระยะที่สองเลขสี่ หลังจากอะไรนะอ่าเมื่อกี้ขาดความมั่นใจแต่ว่าเลขสี่เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรกัดไม่ปล่อยภาษาจีนนะเจ้าท่าสือตี้เมื่อกี้เชฟฝานเช่นกันเชฟฝานท่าสือตี้เป็นคนทำอะไรเป็น step by step ทำเป็นเอาจริงเอาจังกัดไม่ปล่อยถ้าสมมติว่า ระยะแรกเนี่ยมาเจอรหัสชีวิตเอ๊ะ จะเรียนได้ไหมเนี่ยจะพูดจากโปรตุ้ยได้ไหมจะพูดจากอาตมาได้จะสอนมันไม่มั่นใจครับความมั่นใจแต่พอเรียนเรียนเป็นปุ๊บนะพวกเนี้ยโอ้โหเพราะว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นหมาก็หมาอะไรนะที่กัดไม่ปล่อยหมาพี่บูพี่บูลสงครามนะแต่ว่ากัดแบบว่าไม่คนไม่ตายฝ่ายตรงข้ามไม่ตายนี่กัดไม่ปล่อยอ่า ก็เหมือนกันอาตมาเนี่ยอาตมาก็มีเลขสี่นะที่ห้อยมาเนี่ยเลขสี่ตัวนึงอาตมาเหมือนกันเนี่ยไปเรียนนวดจากกระดูกอาตมาก็พาไปเรียนพาพระเพื่อนไปเรียนแนะนำพระเพื่อนไปเรียนเป็นเจ็ดแปดคนนะอ่าเจ็ดแปดองค์เจ็ดแปดรูปไปเรียนนวดจากกระดูกอาจารย์ที่อาตมาไปเรียนสรุปแล้ว คนที่แนะนำไปเรียนก็ไปเรียนแค่คอร์สสองคอร์สก็หายไปแล้ว แต่อาตมาไปไม่ปล่อยนะอ่าอาจารย์มีคอร์สอ่าคอร์สต่อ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 ไปอาตมาก็จะพาคนไปอาตมาก็ไปชวนไปนะ อ่าเลขสี่เนี่ยมันมันมองเหมือนเลยว่าเราจะเป็นคนโง่ๆหน่อยเราไม่ฉลาดแต่เราเป็นคนที่แบบอะไรนะ ความพยายามความต่อเนื่องสูง ในที่นั่งเนี่ยมีเลขสี่เยอะไหมรู้สึกไหมเราเราทำอะไรเราจะเอาจริงเอาจังไม่ปัดไม่ไม่กัดไม่ปล่อยเลยถ้าไม่ได้ไม่ไม่เข้าใจสิ่งนั้นอ่ารหัสชีวิตเหมือนกันอาตมาก็ที่ไปเรียนเนี่ยมีพระอยู่หลายองค์นะทั้งหมดในคลาสน่าประมาณสิบกว่าพระประมาณสี่ห้ารูปมีอาจารย์มหาชุติโรจน์อาจารย์ชุมพลอาจารย์เหลินซันอาจารย์เหลินซันใช่ไหมอาจารย์ประทีปอ่าตมาแล้วก็ไม่รู้อีกองค์อาจารย์สมชัยหรือว่าอะไรเนี่ยไปเรียนด้วยกันเหมือนกันเป็นคลาสเนี่ยประมาณสิบกว่าคน สุดท้าย วันนั้นเรียนคอร์สเดียวก็จบละไม่เรียนต่อละแต่อาตมาเรียนปุ๊บนี่ ไม่อะมันรู้สึกว่าเรายังจำไม่ได้ไปเรียนต่อต่อต่อยิ่งเรียนยิ่งเอ๊ะเอ้นี่มันสนุกเนี่ยขนาดอาจารย์ฮงจุ้ยนี่ที่สอนเรา ยังมาสนใจเรื่องตัวเลขเลยในใจคิดว่ายังไงรหัสชีวิตเนี่ยยังไงก็ มันต้องดีกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยอาจารย์ฮงจุ้ยตอนนั้นฮงตอนนั้นไปเรียนระหว่างฮวงจุ้ยกับรหัสชีวิตเนี่ยจะมาสลัดอะไรนะอ่าฮวงจุ้ยไปเลยไม่เอาละเรียนแค่ครึ่งเดียวมาจับเอา รหัสชีวิตเนี่ยพอมาจับรหัสชีวิตโอ้ มันต้องดีกว่าฮวงจุ้ยแน่เลยก็มาเอา พอมาเอาปุ๊บโอ้มันก็ดีดีจริงๆนะดีกว่าอ่าอย่างกับ ฮวงจุ้ยเนี่ยแต่มาไปดูดูไหนเนี่ยยังไม่ค่อยได้ตังค์แต่ถอดรหัสชีวิตเนี่ยได้ตังค์เยอะด้วยเออ ดีกว่าจัดกระดูกด้วยจัดกระดูกนี่บางทียังยังไม่ได้ตังค์เยอะเท่าเท่ารหัสชีวิตเหมือนกันนะแต่รหัสชีวิตเนี่ยเพราะว่ามันลงทุนเยอะนะเสียตังค์ไปเป็นแสนแต่ว่าได้กลับมาเป็นหลักล้านอ่าแต่จัดกระดูกเนี่ย เรียนไปแค่สองสามหมื่นแต่อาจารย์ท่านคืนให้แต่ก็ได้มาอยู่แต่คือว่าไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะไม่ค่อยมากเท่ารหัสชีวิตอืมเลขสี่เนี่ยโอเคขาดความมั่นใจเอาจริงเอาจังระยะที่สามเป็นคนรับผิดชอบหน้าที่การงานรับผิดชอบพ่อแม่มอบหน้าที่ให้ต้องสำเร็จครูบาอาจารย์มอบอะไรให้สำเร็จหรือว่าข้างบนเจ้านาย สั่งงานสั่งอะไร สำเร็จเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนรับผิดชอบหน้าที่การงานทุกอย่างเนี่ยเป็นคนที่อะไรเนี่ยแม้ขาดความมั่นใจเอาจริงจังแล้วก็เป็นคนรับผิดชอบมีความรับผิดชอบสูง เอ๊ะอาตมาก็ตอนแรกๆอาตมาก็ไม่ค่อยชอบรับผิดชอบนะสุดท้ายพอหลังจากที่ บวชมาแล้วแล้วก็เสร็จแล้ว พยายามหนีความรับผิดชอบเหมือนกันมูลนิธิพุทธเกษตรเนี่ยอาตมาก็ไม่อยากรับผิดชอบเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่า เราไม่อยากจะมา ดูแลมาอะไรปุ๊บสุดท้ายอาจารย์เสียไปปุ๊บอาจารย์มรณภาพไป อ่ะเดี๋ยวซ้ายแลขวาลูกศิษย์สึกไปหมดเลยไม่มีใครเลยเหลืออาตมาคนเดียว เขาก็เห็นอาตมาเป็นพระที่หาเงินเก่งที่สุดในลูกศิษย์อาจารย์ของอื่นไม่มีละ ก็เลยเอาประธานมูลนิธิมามอบให้อาตมาอาตมาแล้วก็เลยได้เป็นประธานมูลนิธิโดยบรรยายเลยทีแรกเป็นผู้รักษาการสุดท้ายไม่มีใครมาเป็นประธานอาตมาก็เลยต้องเป็นประธานมูลนิธิอันนี้เป็นต้องมารับผิดชอบดูแลมูลนิธิดูแลเด็ก ที่โรงเรียนพุทธเกษตรหกสิบกว่าชีวิตเมื่อก่อนตอนสมัย อาจารย์ท่านอยู่นี่ประมาณร้อยกว่าชีวิตนะแต่ตอนหลังนี่เด็กมันลดลงแล้วนะเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยต้องมีเลขสี่เนี่ยบางทีแล้วก็อีกอันหนึ่งนะระยะที่สี่เนี่ยถ้าพูดความรับผิดชอบนี่ก็โอเคแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันจะเป็นพวกที่ชอบเสือกอ่ะ ชอบเสือกนี่อะไรนะ อ่ามัน อ่ามันก็อะไรนะไม่มีเรื่องอะไรไปชอบชอบหาอะไรนะ หาอะไรเกี่ยงเส้นนะอะไรกันว่านั้นนะ
หาเรื่องเข้าตัว ไปรับอาสาเหรอคะหรือว่า
อ่าไปรับอาสาหรือว่าไปชอบหาเรื่องใส่เหาอ่ะหาเหาใส่หัวอ่า
อาเอาใส่หัว
หาเหาใส่หัวเป็นชอบเสียบชอบอ่านี่อยู่ดีๆดีแล้วแต่เราไม่ค่อยชอบอยู่ดีๆชอบหาเรื่องหาอะไรทำโน่นทำนี่อ่า
อ๋อ
หาภาระหน้าที่มาอ่า
หาภาระมันมารับผิดชอบ
หาความรับผิดชอบเออ
อืม
เหมือนกันอ่าปกติเนี่ยแต่มาอยู่กับคนเดียวก็สบายแล้วอ่าแต่มาก็ต้องมาอะไรนะอ่าดูแลเด็กดูแลเด็กเด็กจบมาพอไม่พอนะก็อะไรนะ มีคนอยากจะส่งอุปถัมภ์เด็กอ่ะแล้วก็รับเด็กมาอยู่มากินมานอนอ่ะส่งเด็กเรียนอีกอ่ากว่าเด็กจะเรียนจบก็นั่นน่ะสี่ปีอ่าเข้ามหาลัยอีกห้าหกปีโอ้จบพอดีพอดีเลยเนี่ยก็มันมันก็เหมือนกับว่ามันเราก็กลับมาเป็นตอนที่เราเป็นเด็กเราไม่มีพลังไม่มีกำลังอาจารย์ช่วยส่งเราไปเรียนไต้หวันไปโน่นไปนี่ตอนนี้เราเริ่มมีความรู้มีอะไรปุ๊บเราอะไรนะ
อุปถัมภ์เด็ก
อุปถัมภ์แล้วเราก็กลับมาย้อนสอนสอนดูแลเด็กต่ออุปถัมภ์ต่อส่งต่ออันนี้มันเป็นอ่าคล้ายๆสายใหญ่กงเกียนกงกรรม
สายใย อืม
อ่าที่ครูบาอาจารย์ส่งเราต่อแล้วก็รับต่อหน้าที่นะเลขสี่เนี่ยเหมือนกับว่าต้องมีภาระหรือว่ารับผิดชอบนะเราพยายามหนีหนีความรับผิดชอบสุดท้ายพอมาวันหนึ่งเราต้องมารับผิดชอบอ่า โอเคเลขสี่ระยะสุดท้ายระยะที่สี่ อืมหลังจากอ่าขาดความมั่นใจเอาจริงเอาจังความรับผิดชอบระยะสี่เนี่ยคือว่าเป็นคนที่รวมคนรวมกลุ่มอ่ารวมบริวารสร้างอ่าสร้างอะไรที่เป็นอะไรนะชมรมสมาคมมูลนิธิหรือว่าอะไรเนี่ยต้องรวมคนต้องทำงานเป็นอะไรนะ เป็นทีมเป็นก้อนคนออกไนอะไรเนี่ยก็เหมือนกันอ่าตอนแรกๆเนี่ยอาตมาก็อะไรนะทำงานเนี่ยอาตมาก็ทำด้วยตัวเองนะจะสร้างตำหนักเนี่ยเมื่อก่อนโห สวดมนต์รับกิจนิมนต์อะไรกว่าจะสร้างห้าปีกว่าจะเสร็จโอ้ต้องอ่าแบบว่าบางทีเลขสี่ถ้าระยะแรกเนี่ยมันก็จะหาเงินหาทองต้องอะไรนะ เหงื่อไหลใครย้อยต้องโอ้โหแบบว่าหาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายกว่าจะเห็นเงินเม็ดเงินแต่พอมาตอนหลังปุ๊บเนี่ยพอขึ้นระยะสี่ปุ๊บเอ๊ะเราอะไรนะออกกันในจัดกิจกรรมจัดคอร์สอ่าเริ่มเริ่มต้นอาตมาก็มาช่วยอาจารย์ท่านจัดอบรมเอาไปมาตอนหลังว่าอาจารย์จัดอบรมรู้สึกว่าไม่ได้เรื่องเลยในความคิดเราไม่ใช่ไม่ไม่ได้เรื่องนะในความคิดเราเพราะว่าอะไรจัดไปปุ๊บติดลบขาดทุนตลอดเลยอ่าน้องนี่แหละหรือว่าจัดไปปุ๊บก็ไม่ได้กำไรหรือว่าอะไรนะ แล้วคนก็น้อยลงน้อยลงอ่า เสร็จแล้วพออ่ะเราก็ไม่ได้ไปช่วยอาจารย์เท่าไหร่เราก็เริ่มมาจัดคอร์สเราเราก็เอาความชำนาญที่เรามีหรือว่ารหัสชีวิตหรือว่าการแพทย์ทางเลือกหรือว่านวดอะไรเลยเอามามาเอ๊ะพอเปิดคอร์สได้ผลอ่าตอนหลังเนี่ยอาจารย์ตอนประมาณพศสองพันเจ็ดอาตมาเริ่มเปิดคอร์สปุ๊บอาจารย์มาเห็นคอร์สอาตมาท่านก็เริ่มตกใจแล้วเพราะอะไรคอร์สของท่านเมื่อก่อนเจ็ดแปดสิบ เจ็ดแปดสิบนะคนเข้าคอร์สตอนหลังๆมาเอ้าประกาศไป คนไม่มีอาตมาจัดคอร์สนวดก็ดีรหัสชีวิตดีโอ้โหคนมาสามสิบ ห้าสิบ หกสิบโอ้ท่านภูมิใจมากเมื่อก่อนยัง อยู่ตรงตำหนักสีแดงนั้นมันยังไม่ใหญ่นะมาท่านมาอ่าบางทีท่านท่านมาเมืองไทยอะไรพวกก็ให้ท่านบรรยายอะไรบ้างโอ้ท่านเห็นเอาถนอมนี่ทีแรกก็ ไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะรู้สึกว่าโง่ที่สุดเลยในคณะพระที่ไปเนี่ยเอาไปมาเออเริ่มเริ่มได้วิญญาณคนตัวแทนอ่าว่าเราเปิดสอนเปิดคอร์สเปิดอะไรได้ท่านมีความภูมิใจเหมือนกันเราสำเร็จนะเลขสี่นี่คือว่าเนี่ยต้อง organize คือว่าทำเป็นทีมเหมือนกันถ้าเราทำคนเดียวแล้วก็เหนื่อยแต่ถ้าทำเป็นทีมเป็นทีมเวิร์กเนี่ยเราก็สบายนะใครที่มีเลขสี่เนี่ยต้องมีบริษัทตัวเองมีวัดตัวเองมีตำหนักมีสำอะไรนะมีสมาคมชมรมอะไรถ้ามีแล้วก็สบายแล้วเราไม่ต้องทำมากแล้วแล้วก็อยู่เบื้องหลัง organize ก็ได้ก็ได้นะ โอเค เลขสี่ถ้าหน้าที่การงานอ่าจะเป็นอะไรรับราชการอ่าเห็นไหมของสามหนึ่งสี่ของคุณบอยที่อยู่ตอนเช้าไหมอันนี้ทำหน้าที่รับราชการปกติไปเอกชนมันไม่เท่าไหร่ เลขสี่เนี่ยงานการเนี่ยต้องมั่นคงเช้าไปหรือว่างานที่แบบว่าต้องเช้าไปเย็นกลับหน้างานเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเป็นเลขห้าเนี่ยไม่เอา เลขสี่ต้องอยู่แบบเนี้ยอยู่ในห้องสี่สี่เหลี่ยมเนี่ยหรือว่าอะไรเช้าไปเย็นกลับเวลาเนี่ยฟิกตายตัว รับราชการเล่นการเมืองก็ได้นะเล่นการเมืองก็ได้เราสังเกตลีกวนยูเนี่ยรหัสลีกวนยูรหัสสามหนึ่งสี่เลยนะลีกวนยูโดยบริหารประเทศสิงคโปร์นะมีทั้งอิสลามมีทั้งพุทธมีทั้งคริสต์มีทั้งฮินดูอินเดียฮินดูอะไรมีหลายศาสนาแต่ว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาบริหารจัดการได้คือว่าเอาสามเผ่าสามอะไรเนี่ยมารวมกันเป็นเมืองที่แบบว่าไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาเลยเลยเนี่ยเลขสี่เนี่ยคือว่านักการเมืองหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยหลายคนนะจะ พวกเล่นการเมืองก็ได้ หรือว่าเลขสี่นี่งานอีกอันหนึ่งงานเลยนะเป็นพวกซินแสก็ได้ พวกฮวงจุ้ยตอนแรกอาตมาก็ไม่เชื่อว่าเอ๊ะทำไมอาตมาถึงไปชอบฮวงจุ้ยมากเลยอ๋อตอนหลังเนี่ยเลขสี่เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องดินนะอสังหาริมทรัพย์อ่าเป็นนายหน้าขายที่ดินที่บ้านตึกอ่านะอ่าอ่าคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรเนี่ยเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยก็ได้เพราะว่าเลขสี่เนี่ยมันจะมีพรสวรรค์เกี่ยวกับสื่อสารกับอ่าดินได้ มาเหยียบนี่ป๊บโอ้โหเป็นไงบ้างเจ้าที่ท่าทางทักทายเลยขนลุกฟูบเลยอ่าแสดงว่าใช่เลยเขาว่าโอ้โหที่นี่ดีมากเลยทำเลดีมากอากาศดีมากเลยปะเลขสี่เนี่ยจะมีเกี่ยวกับอะไรนะแล้วก็ศึกษาอะไรเนี่ยจะจะไปศึกษาว่า
เดือน
ต้นตำรับอ่าเจ้าเก่าหรือว่าต้นตอที่มันนะเนี่ยสมมติเราไปเรียน
แล้วคุณภาพ
ตัวเลขเราก็อยากจะเรียนตัวเลขอะไรที่เป็นต้นตำรับจอเอ่อเอ่อที่เขาถ่ายทอดมาสมมติเป็นอะไรเป็นของเก่าๆอะไรเนี่ยนะเลขสี่เนี่ยจะเป็นของเก่าๆของอะไรนะเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับนี่อสังหาริมทรัพย์อะไรกันทำงานรับราชการได้ทุกอาชีพนะรับงานอ่าเป็นนักการเมืองเล่นการเมืองก็ได้อ่าโอเค ต่อไปสุขภาพ สุขภาพเลขสี่นี่อ่าหนึ่งแขนหนึ่งกระดูกสันหลัง ขาสองตามตามือสามปากสี่นี่เราคิดว่าจะไปตรงไหน สี่นี่มันอ่า อันนี้ร่างกายอวัยวะภายในทุกส่วน ร่างกายเนี่ยตั้งแต่ ปอดตับหัวใจอะไรอวัยวะภายในโฟกัสไปตรงอวัยวะภายในหมดเลยมีปัญหา มีปัญหาอะไรเยอะใคร อาตมาเองเนี่ยอาตมามาชอบเลขสี่มากเลยทำไมถึงชอบเลขสี่เพราะว่าตอนไปนั่งดูรหัสชีวิตให้ ลูกศิษย์ในคนเข้าคอร์สที่โรงเรียนผู้นำตอนนั้นอาจารย์เอ๊ะถนอมทำไมไม่พูดได้ทั้งวันเลยฮะแต่พอยิ่งพูดยิ่งมันเพราะตัวเลขสี่เนี่ยตอนนั้นอาตมาที่แรกเรื่องรหัสชีวิตอาตมาไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พอมานั่งดูรหัสชีวิตเนี่ยเอ๊ะมันสามารถวิเคราะห์โลกได้บอกโลกได้พูดไปเนี่ยเป๊ะทุกตรงทุกเรื่อง
อืม
แล้วคอร์สนั้นนะมีคนที่มาเข้าคอร์สอ่ะเพราะว่าอาจารย์ท่านจัดคอร์สธรรมชาติบำบัดรักษาผู้เป็นผู้ป่วยเป็นมะเร็งระยะบางทีขั้นที่สามขั้นสุดท้ายขั้นที่สี่แล้วก็มีหมดมีเจอมะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมะเร็งอะไรนะลำไส้มะเร็งมดลูกเต้านมอะไรโอ้โหตระกูลมะเร็งเนี่ย สามสิบคนเนี่ย ในคอร์สนั้นมีเรียบทุกมะเร็ง พอจะมามาถอดรหัสชีวิตปั๊บอ่าหนึ่งเก้าสี่สี่สองสี่หกสามหนึ่งสี่สองสองสี่เอ๊ะอาตมาเลยสงสัยเลยว่าไอ้ตัวเลขพวกนี้เป็นไม่เป็นแต่มะเร็งมะเร็งนะอาตมาก็ยังไม่มั่นใจนะแต่เดาๆไปละบอกให้คนนะต้องระวังเนื้องูน้องเงือกมะเร็งไปถามอาจารย์นะกลับไปไต้หวันถามอาจารย์อาจารย์ไอ้พวกที่มีเลขสี่สี่ทั้งหลายเนี่ยใช่เป็นมะเร็งไหมโอ้โหกูว่าใช่แหละเพราะว่าไอ้เลขสี่เนี่ยพวกนี้เก็บกด เป็นคนที่ชอบเก็บกดเก็บกดภาษาจีนเรียกว่าไปเดินเฉินจริงไปเดินเฉินหลิวอ่าไปว่านะเก็บเก็บกดกดกดจนกลายเป็นอะไรพวกอ่าเนื้องงเนื้องอกเลยอ่าผู้หญิงก็เหมือนกันต้องระวังถ้าสามีมีกิ๊กบ้างสามีมีกุ๊กมีอะไรบ้างเก็บกดอ่ากดไว้กดไว้กดไว้อ่าจนกลายเป็นอะไรนะอ่าเนื้องงเนื้องอกเลยนะมาลงมะเร็งเลยสังเกตเราไปดูเลยแม่ผู้หญิงที่ มีปัญหาช่วงท้องช่วงมดลูกเนี่ยส่วนมากจะปัญหาไปถามดูจะมีปัญหาเรื่องความรักเรื่องสามีเรื่องกิ๊กเรื่องกุ๊กเรื่องอะไรเนี่ยมีต้องผ่าออกตัดออกเนื้องอกอะไรเนี่ยเป็นเยอะเลยจะมาเห็นนะที่มีปัญหาเนี่ยแล้วผู้ชายก็ต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากปัญหาเกี่ยวกับต่อมต่อมลูกหมาก ในนี้เห็นมีสี่หลายคนเนี่ยใครตัดออกไปแล้วบ้างเนี่ยมีไหมยังอยู่ครบไหมหรือว่าไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนตัวคน
นะ ใครมีสี่บ้างหลวงพ่อมีไหมเนี่ยหลวงพ่อไม่มีมะเร็งนะอ่าถ้ามีมีเนี่ยก็จะมีบางทีเราต้องดูครอบครัวแล้วนะบรรพบุรุษเราถ้ามันมีแต่เลขแปดตัวเนี่ยมันมีแต่ว่าอาจจะมีปัญหาอะไรนะ
ไม่รู้
อ่าตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่กรรมพันธุ์ละอ่ามะเร็งนี่กรรมพันธุ์เหมือนกันนะอ่าถ้าใครเป็นพ่อปู่ย่าตายายพ่อแม่เป็นมะเร็งเนี่ยยังไงเราต้องระวังหน่อยต้องตรวจเช็คหน่อยอ่าห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบไปต้องอ่าดูแลตรวจ
ไม่อยาก
check up body ร่างกายหน่อยนะอ่าระวัง ให้ระวังนะอาตมาก็ไม่เชื่อหลังจากอาตมาดูดูดูมันเนี่ยไปที่เยอรมันไปที่อัมบวร์กเสร็จแล้วอ่าเนี่ยสอนลูกศิษย์เรื่องรหัสชีวิตด้วยหรือว่าถอดรหัสชีวิตเอ๊ะ คนนี้เลขสี่เยอะจังเลยอาตมาก็ทักไม่เคยไปตรวจร่างกายสุขภาพหรือเปล่าว่าต้องระวังนะเพราะว่าอ่า คนอาจจะเป็นมะเร็งนั่นแหละแค่คุยไปเกินๆไปงั้นแหละแต่เขาก็ไม่ฟังเท่าไหร่นะและโดยเฉพาะตอนหลังเนี่ยไปเจอศาสตร์ของ ศาสตร์ของเวียดนามอีกอ่าถ้ามีจุดอะไรนะ ตรงคอเนี่ยจุดดำๆเป็นไฝตรงคอเนี่ยที่เส้นตรงคอนี่เขาเรียกว่าจะเป็นเส้นสุขภาพตรงคอถ้าสังเกตถ้าคุยคุยดูถ้าเจอไฝจุดนี้เลยนะปุ๊บเนี่ย รับรองสัญญาณมะเร็งนี่ฟันธงเลยร้อยชัวร์เลยฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์เอ๊ะวันนั้นก็เห็นเลยจุดดำๆตรงนี้อ่าออกมาเราก็ไม่รู้ว่าออกมาเมื่อไหร่อืม จุดสีดำที่เนี่ยที่คอเนี่ย มีป่ะที่คอหอยเนี่ย
ไม่
ใครมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนะไปเช็คดูกันเลยไปส่องกระจกดูนะว่ามีไม่มี อันนั้นอ่ะพอดีแต่มาก็ทักไปนะแล้วก็บวกกับจุดนี้ด้วยบวกกับรหัสชีวิตด้วย เขาก็ไม่เชื่อนะครับว่าเอ๊ะสุขภาพก็ดีอะไรไปรู้สึกจะเป็นเจ้าของร้านอาหารหรืออะไรไม่รู้เสร็จแล้วอาตมาก็บินกลับมาถึงเมืองไทยไม่เกินสองอาทิตย์ลูกศิษย์ที่อาตมาไปพักที่บ้านนะครูต่อยครูต้อยครูต่อยนะนะไปพักที่บ้านเขาเสร็จแล้วเขาโทรมาอาจารย์อาจารย์วันนั้นอาจารย์พูดราศีว่าคนนั้นต้องเป็นมะเร็งเนี่ยเขาไปตรวจเช็คอะจริงๆด้วยตอนเนี้ยสิบเซนละโอ้โหอาตมาก็ตกใจเลยหลังจากนั้นเขาก็ไปตรวจไปดูแลไปผ่าไปคีโมงไปคีโมอ่ะตอนนี้น่าจะดีขึ้นละรอดขึ้นละนะนี่แหละบางทีไอ้ไอ้เลยนะพวกมะเร็งมะเร็งเนี่ยที่เขาไปตรวจไปเช็คสแกนอะไรเนี่ยบางทีไม่เจอนะระยะหนึ่งระยะสองไม่เจอก็จะเจอนั่นน่ะระยะไหนละ
สุดท้าย
ระยะสุดท้ายละขาอ่อนละบางทีเนี่ยคนได้โอ้โห ยิ่งบอกว่าระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหแบบว่า แบบว่าบางคนถ้าใจไม่สู้นะตกใจหมอพูดในป๊บในไปเลยนะอันนี้ก็ต้องระวังนะอันนี้แต่ถ้าเรามีเจอเลขสี่เนี่ยเราก็ต้องต้องเตรียมตัวละต้องไปตรวจเช็คเป็นระยะแล้วก็ต้องเคลียร์ปัญหาบางทีรหัสชีวิตเนี่ยสามารถแก้ปัญหาพวกโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะมะเร็งเนี่ยอาจารย์ก็ว่าเคลียร์ได้ทำไมถึงเคลียร์ได้แต่สมมุติว่าเราเป็นมหามะเร็งช่วงมดลูกรังไข่หรือว่าต่อมลูกหมากหรือว่าอะไรทั้งหลายเนี่ยเราต้องไปเคลียร์กับปัญหาที่สามีคนแรกสามีอะไรที่เราผูกอาฆาตที่แบบว่า มันเป็นปมอะไรสักอย่างที่แบบว่ามันปลดไม่ได้เนี่ยเราก็อโหสิอโหสิหรือว่านะอโหสิกรรมหรือว่าอภัยให้เขาหรือว่าอะไรก็เขาเพราะว่าอโหสิอโหสิกรรมหรือว่าอภัยปุ๊บเนี่ยไอ้ปมอะไรที่มันอยู่ในนี้เราเก็บกดไว้ตรงนั้นปุ๊บมันก็จะคลายมันก็จะหลุดบางทีไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้องอะไรต้องไปเจรจาไปอโหสิไปอะไรคุยกันให้เรียบร้อยบางทีไม่พูดไม่จากันที่จริงเขาก็ไม่มีอะไรแต่เราคือเราก็จะโมโหอยู่เครียดอยู่อะไรอยู่ตอนนั้นอ่านี่แหละบางทีอีกอันหนึ่งถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยถ้าเป็นด้านมดอ่าอะไรนะมะเร็งเต้านมทางขวาอันนี้ก็จะมีปัญหากับลูกนี่จะเครียดกับลูกนะลูกทำให้เครียดเครียดจนแบบว่าเก็บกดเก็บกดจนกลายเป็นมะเร็งเต้านมเราไปเสิร์ชดูนะถ้าถ้ามันมีปัญหาอีกอันหนึ่งถ้าข้างซ้ายเออไม่ใช่เมื่อกี้ข้างขวานี่ข้างซ้ายข้างซ้ายนี่จะเป็นอะไรนะเกี่ยวกับหน้าที่การงานทำงานนี่แบบว่าโอ้โหจริงจังนะหน้าที่การงานเอาจริงเอาจังแบบว่ากัดไม่ปล่อยหรือว่าต้องดีต้องเป๊ะต้องเนียบเออพวกนี้ต้องระวังข้างอะไรนะข้างซ้ายข้างซ้ายจะเป็นเรื่องการงานข้างขวานี่ ลูกนะลูกมีปัญหากับลูกต้องไปเคลียร์เรื่องลูกเรารักลูกคนนี้บ้างไม่บ้างไม่รู้ว่าเครียดกับลูกคนนี้อะไรเราต้องไปปลดล็อกตอนนั้นถ้าปลดล็อกตอนนั้นปุ๊บนะมะเร็งเต้านมหายเลยไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้องไปคีโมละโอเคเลขสี่เมื่อกี้ความการงานสุขภาพความรัก ความรักเลขสี่นี่เป็นยังไงอ่าเลขสี่นี่ความรักนี่คือว่ารักที่ว่าต้องภาระหนี้สินนะนะสมมติเราแต่งงานอ่ะเราแต่งคนพอดีเขามีลูกสาวคนเดียวแต่พ่อแม่เขายังอยู่เราแต่งคนนี้ปั๊บเราต้องเลี้ยงดูสามคนเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเขาด้วยอ่าบางครั้งอ่าเลขสี่เนี่ยเราแต่งงานกับคนนี้โอ้คนนี้ก็มีลูกติดมาสองคนอีกอ่าเราต้องดูแลอีกอ่าคือว่าเป็นความรักที่ว่าต้องแบกต้องภาระอ่าไม่ไม่ใช่ว่าเราแต่งคนเดียวดูแลคนอีกสี่คน บางที ท้อเลยถอยเลยไม่อยากจะเอาเลยไม่อยากจะแบกภาระเลยอ่าเลขสี่นี่จะมีแบบว่าความรักที่แบบว่ามีแบกมีภาระมีของแถม มีของแถมมีอะไร
เป็นม่ายมา
นะ อะไรนะ
เป็นม่ายมาเป็นม่ายมา
ฮะฮะ เป็นม่ายมาก็มีแล้วผู้ชายก็เป็นพ่อม่ายมีลูกติดอะไรเนี่ยนะต้องรับภาระหรือว่าเราแต่งคนเดียวเนี่ยเราต้องดูแลครอบครัวทางโน้นด้วยครอบครัวทางเราด้วยโอ้โหแค่พ่อแม่เราก็ดูเหนื่อยละเราแต่งกับเขาเราต้องไปดูแลทางโน้นด้วยอ่าบางทีพี่น้องเขาด้วยโอ้โหนี่ลำบาก
มีลูกติดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ล่าสุดนี่เหมือนกันแต่มาไปเจอเลขสี่เนี่ยที่ฮอลแลนด์นั่นก็ไปดู ไปดูรหัสชีวิตเหมือนกันโอ้โห อยู่ที่นี่นะเป็นคุณหนูนะเป็นลูกของลูกของผู้ว่าลูกของโอ้ขับรถสปงสปอร์ตกินดื่มเที่ยวเลยแบบว่าเป็นคุณหนูอ่ะสบายไม่ต้องทำงานหนักพอแต่งไปอ่าอะไรนะอยู่ท้องประเทศต่างประเทศฮอลแลนด์ปุ๊บโอ้โห ต้องดูแลพ่อแม่สามีต้องดูแลน้องชายสามีญาติสาพี่น้องสามีประมาณสี่ห้าหกคนนะคนคนเดียวทำงานเปิดร้านนวดร้านนวดก็แค่เล็กๆสามีสร้างให้ประมาณสี่คูณสี่เนี่ยแล้วก็นวดให้โอ้โหต้องดูแลคนทั้งครอบครัวเลยโอ้แต่มาเห็นนะแต่มาไปเยี่ยมเนี่ยแต่มาเห็นชีวิตต่างประเทศแต่ละคนเนี่ยบางทีเขาเล่าประวัติให้นะโอ้โหแบบ โอ้บางทีเราอยากจะน้ำตาซึมไปข้างในนะบางทีมันเหนื่อยลำบากเหมือนกันนะเนี่ยหมายเลขสี่เนี่ยคือว่าแต่งไม่ใช่แต่งคนเดียวต้องดูแลหลายๆคนนะความรักเป็นความรักแล้วก็ผู้ชายเนี่ย คือว่าหรือว่าผู้หญิงก็ดีถ้าแต่งเนี่ยถ้ามีลูกเนี่ยก็คือว่าแต่งงานเช้าอ่าล่าสุดเพิ่งส่งกลับไปเนี่ยมีชื่อคุณอลิส อ่าอะไรนะลาวอะไรนะ อะไรนะชื่ออะไรนะอลิซาเดอร์ไม่ใช่ใช่
อเล็กซานเดอร์
อเล็กอเล็ก
อเล็กอเล็กใช่ไหมเอออเล็กแต่มาก็นึกอเล็กนี่ยังโสดอยู่นะที่ไหนได้เมื่อวานนั่งคุยกันกินข้าวนะอายุสิบเจ็ดมีลูกแล้วอ่าแต่มาก็ไม่ดูรหัสอะไรนะน่าจะมีเลขสี่แน่คือว่าผู้ชายนะเขาจะแต่งงานเช้ามีลูกเช้าผู้หญิงก็จะมีลูกเช้าอ่าเพราะคล้ายๆว่าเลขสี่เนี่ยคือเป็นอ่าเป็นเลขที่ว่าต้องอ่าต้องสืบทอดอะไรนะกรรมพันธุ์หรือว่าสืบทอดอ่า ทายาทต้องมีทายาทอ่าบางคนถามว่าเอ๊ะเนี่ยจะมีทายาทไหมจะมีลูกไม่มีอะไรไหมอ่าถ้าเราเห็นลูกอ่ามีเลขสี่ปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะมีสืบทายาทได้นะ
แต่งงานมีลูกเร็ว
แล้วก็ มีลูกเยอะนะมีลูกก็มีลูกเยอะถ้าไม่มีก็ไม่มีเลย เออมันจะสุดโต่งเลยนะถ้ามีก็มีเยอะถ้าแต่งงานก็แต่งงานเช้าถ้าไม่แต่งก็นั่นน่ะแต่งตอนแก่นั่นน่ะอ่าสี่สิบไปห้าสิบไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าฮะ
แต่งงานเช้าหมายถึงแต่งงานเร็วเหรอครับ
ครับ
ไม่แต่งเร็วก็
แต่ง
แต่ง
ช้าอย่างเงี้ย
เร็ว
เร็ว
ใช่มันมันจะสุดโต่งไงถ้าแต่งเร็วก็ถ้าแต่งเร็วก็มีลูกดกมีลูกเยอะแต่ถ้าไม่แต่งก็นั่นน่ะอ่าคือว่าตอนแก่ก็ก็แต่หรือว่าไม่มีเลยอ่ามันจะมันจะเรียกว่ามันไม่อยากรับผิดชอบเพราะว่าโอ้โหมีลูกปุ๊บต้องรับผิดชอบต้องดูแลเลยกลัวกลัวความรับผิดชอบแล้วก็ไม่ไม่ยอมอันนี้ไม่ยอมสืบทายาทไม่ยอมรับผิดชอบจะหนีความรับผิดชอบสุดท้ายเนี่ยมันจะมีคลื่นที่ว่าต้องมีทายาทไงต้องรับผิดชอบต้องมีทายาทต้องต้องมีคนสืบตระกูลสืบมรดกอะไรเนี่ยเลขสี่
เหรอคะ ก็ช้าไปเลย
แล้วก็เลขสี่นี่จะเป็นเลขที่ว่าถ้าเรามีลูกมีอะไรปุ๊บเนี่ย ลูกเราเนี่ยเป็นคนที่กตัญญู รู้คุณเลขสี่นี่เหมือนกันเรากินน้ำต้นน้ำตรงไหนมีที่ไหนเราจะไม่ลืมต้นน้ำตรงนั้นเราก็คือว่าเป็นคนคิดมีอะไรนะ คิดตอบแทนบุญคุณคนอื่น อาตมาเจอเหมือนกัน รหัสลูกศิษย์ก็ดีใครก็ดีที่เราสอนไปปุ๊บเนี่ยมีเลขสี่เนี่ยปุ๊บอ๋อวันครูอ่าติ้งตองติ้งตองโอนตังมาแล้วอ่าตอบแทนวันครูบางคนนี่มีแต่ส่งภาพมาไม่ส่งโอนตังมาเลยแต่ว่าเลขสี่นี่อ่าละเจอละโอนตังมาละอ่าสองพันบ้างสามพันบ้างร้อยหนึ่งบ้างแล้วแต่เราก็ไม่ได้ขอแต่เขาโอนตังคือว่ารู้แต่ขอบแทนบุญคุณอ่าหรือว่าเนี่ยคือว่าเป็นคนที่อ่ อ่าเป็นคนกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นคนกตัญญูอะไรนะอ่าเลขสี่โอเคโอเคการงานสุขภาพความรัก
ตัญญูกตเวที
แล้วก็อะไร
การเงินการเงิน
การเงิน การเงินอ่ะการเงินก็เกี่ยวกับ อ่าการงานการเงินอ่าการเงินก็เกี่ยวกับอะไรนะต้องมี อะไรนะบริษัทบริษัทอ่าอะไรนะมีบ้านมีธุรกิจส่วนตัวอ่า และรับผิดชอบเกี่ยวกับ organize จัดกิจกรรมจัดคอร์สมีลูกศิษย์คนหนึ่งรหัสสองสองสี่เหมือนกัน โอ้เปิดคลินิกโอ้ไม่มีอ่าไม่มีคนไข้มาเลยมาถามทำไมอาจารย์จะทำยังไงดีแต่มาก็แนะนำว่าอ้าวคุณก็จัดคอร์สสิเปิดคอร์สทำงานกิจกรรมแบบว่าจัดคอร์สจัดลมอ่ะแล้วใครไปสอนนะจัดคอร์สอ่ะอาจารย์ก็ไม่ค่อยอยู่อ่าไม่เป็นไรเอาเนี่ยเอาหมอเบียร์ไปแล้วก็ส่งหมอเบียร์ไปให้หมอเบียร์ตอนนี้หมอเบียร์ขึ้นสอนได้แล้วได้อ่าก็ส่งหมอเบียร์ไปเขาก็จัดคอร์สจัดไปจัดไปสองสามคอร์สไปโอ้รู้สึกว่าสิบยี่สิบคนสามสิบคนตอนนั้นอาตมาไม่ค่อยอยู่ด้วยอาตมาไปอยู่ต่างประเทศอ่าจัดไปไปโอ้โหดีเลยนะอ่ามาเอามากันไหนปุ๊บอ่าเลขสี่เนี่ยเหมาะที่จะอ่าทำงานอ่ากิจกรรม organize เนี่ยอ่าอยู่เบื้องหลังอ่าจัดกิจกรรมจัดคอร์สจัดอบรมจัดอะไรรวมคนอ่ะรวมคนดีมากเลยมีพลัง อ่าก็จะได้เงินนะอ่าอย่าไปจะไปทำงานเงินด้วยหยาดเหงื่อแรงกายจะเหนื่อย โอเค อ่าแล้วไหว้พระ อ่าไหว้พระนี่เลขสี่ให้ไหว้พระพระมาลัยนะพระมาลัยพระมาลัยนี่คือว่ามี อ่า คำหนึ่งพระอะไรปณิธานของพระมาลัยนี่อะไรนะที่อีเว่ยคงซื่อผู้เฉินฝออ่าแปลว่าอะไรนะถ้าโลกมนุษย์เนี่ยโลกใต้นรกเนี่ยไม่ว่างจากคนอะไรที่ตกนรกไปเนี่ยท่านจะไม่ยอมสำเร็จเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้า พระมาลัยนี่ถ้าบ้านเราถ้าภาษาจีนว่าตี้จางหวังปูซะเราจะเห็นท่านที่หัวโล้นๆว่าใส่หมวกมีอะไรถือคันธาเหมือนกับพระถังซัมจั๋งเนี่ยนะเนี่ยพระมาลัยเนี่ยเพราะว่า
กสิติ
นะ
กสิติภัณฑ์
กิติสิทันใช่ไหม
กสิติภัณฑ์
กิติสิทันนะภาษาบาลีกิติสิทันเนี่ยอันนั้นจะปฏิฐานท่านจะแน่วแน่มากเลยนะท่านจะอันนี้เลยท่านจะไม่ยอมสำเร็จเป็นสัมพุทธเจ้าท่านอรหันต์หรือว่าท่านจะขอโปรดคนในนั้น